เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีครับเด็กๆน้าเมฆครับ
สวัสดีครับน้องๆ พี่แทนเองครับ
วันนี้เราสองคนนะครับจะมีนิทานสนุกสำหรับเด็กๆที่ชอบศิลปะวาดรูประบายสีเพราะเรื่องนี้ชื่อว่าสีสนุกครับ พี่แทนลองดูสิครับว่าทุกสิ่งเนี่ยล้วนมีสีสันทั้งนั้นเลยนะครับท้องฟ้าสีฟ้า รั้วสีขาวต้นไม้สีเขียวแล้วก็วัวสีน้ำตาล รุ้งบนท้องฟ้ามี7สี
เอ๊ะ สีต่างๆเนี่ยมาจากไหนกันนะ
สีมาจากแม่สี3สีได้แก่1สีแดง2สีเหลือง3สีน้ำเงิน สีเนี่ยทำให้เรารู้สึกแตกต่างกัน
สีแดงเนี่ยทำให้เรารู้สึกร้อน เผ็ด ระวัง
ไฟสีแดงไฟร้อน
พริกเนี่ยก็สีแดงมีรสเผ็ด
รถดับเพลิงสีแดงระวังระวังรถดับเพลิงมาแล้ว สีเหลืองสว่างสดใส
ดูนั่นสิ มีกล้วย มีข้าวโพด แล้วก็มีดอกทานตะวัน
สีน้ำเงินให้ความรู้สึกเย็น
เหมือนลงไปแช่ในทะเลน้ำแข็งเลย
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราผสมสองแม่สีเข้าด้วยกัน
สีแดงกับสีเหลืองผสมกันกลายเป็นสีส้ม
ส้มสวยเปรี้ยวสะดุดตา
เหมือนน้ำส้มที่เราดื่มแล้วก็ส้มที่เรากินกันเลย เหลืองผสมน้ำเงินได้เป็นสีเขียว
เขียวสวยสบายตาร่มรื่น
เหมือนกับต้นไม้แล้วก็ทุ่งหญ้าเลย สีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะออกมาเป็นสีม่วง
ม่วงสวยหรูดูชุ่มฉ่ำ
สีม่วงนะครับก็เหมือนผลไม้องุ่นกับมังคุด
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราผสมสามแม่สีเข้าด้วยกัน
สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนำมาผสมกันจะได้เป็นสีน้ำตาล
สีน้ำตาลเป็นธรรมชาติดูอบอุ่น
เหมือนเจ้าหมีสีน้ำตาลตัวนั้นเลย
เด็กๆครับมาทบทวนการผสมสีกันดีกว่า
อันแรกนะครับ สีแดงผสมกับสีเหลืองเป็นสีส้ม อันที่สองสีเหลืองกับสีน้ำเงินผสมกันเนี่ยออกมาเป็นสีเขียว อันที่สามสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันออกมาเป็นสีม่วง และสุดท้ายแม่สีทั้ง3อันมาผสมกัน สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ผสมกันจะออกมาเป็นสีน้ำตาลครับ
ยิ่งผสมก็ยิ่งได้สีมากขึ้นน่าสนุกจริงๆในวงล้อสีมีคู่สีตรงข้ามกัน3คู่ มาดูซิว่ามีคู่สีอะไรบ้าง สีแดงและสีเขียวเป็นคู่สีตรงข้ามของวงล้อสีถ้าเราวางสีแดงและสีเขียวไว้ข้างกันสีแดงก็จะแดงมากขึ้นสีเขียวก็จะเขียวมากขึ้น
สีแดงกับเขียวเนี่ยจะชัดเจนมากเหมือนในแตงโมเลย
สีเหลืองและสีม่วงเป็นคู่สีตรงข้ามของวงล้อสีถ้าเราวางสีเหลืองและสีม่วงไว้ข้างกันสีเหลืองก็จะเหลืองมากขึ้นสีม่วงก็จะม่วงมากขึ้น
เหมือนกับของเล่นชิ้นนี้เลยมีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีม่วง
สีน้ำเงินและสีส้มเป็นคู่สีตรงข้ามของวงล้อสีถ้าเราวางสีน้ำเงินและสีส้มไว้ข้างกันสีน้ำเงินจะดูน้ำเงินมากขึ้นสีส้มจะดูส้มมากขึ้น
เหมือนกับรถแท็กซี่คันนี้เลย
สีสามารถบอกอะไรเราได้หลายอย่างสีในชีวิตประจำวันพี่แทนลองดูป้ายนั่นสิครับ
มีป้ายหยุดป้ายให้นักเรียนข้ามถนนแล้วก็ป้ายทางออก
เด็กๆทราบไหมครับว่าไฟจราจรมีกี่สีและหมายความว่ายังไงกันบ้าง ไฟจราจรสีแดงหมายถึง
หมายถึงหยุดครับ
ไฟจราจรสีเหลือง
สีเหลืองเนี่ยหมายความว่าระวัง
ไฟจราจรสีเขียว
สีเขียวคือไปได้
เด็กๆลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับว่ามีสีอะไรกันบ้าง วันนี้พี่แทนใส่เสื้อสีอะไรครับ
วันนี้ใส่เสื้อสีขาวครับ
และของคุณพ่อล่ะ
คุณพ่อใส่เสื้อสีเทา
เอ๊ะแล้วเด็กๆทางบ้านใส่เสื้อสีอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสีเกิดจากการผสมของแม่สีแดงเหลืองและน้ำเงิน หลังจากฟังนิทานจบแล้วนะน้าเมฆอยากให้เด็กๆลองมาผสมสีและก็ระบายสีกันอ้าวแต่ก่อนจะไปนี่พี่แทนมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเล่นสนุกกับน้องๆอีกแล้วล่ะ
ใช่แล้วครับพี่แทนนะครับวันนี้ได้เตรียมคำศัพท์5คำมาเล่นกับน้องๆจากเรื่องสีสนุกในวันนี้ เอาละครับเรามาเริ่มคำแรกกันเลยคำแรกนะครับเป็นแม่สีแม่สีจะมีอยู่3สีแต่สีนี้นะครับจะให้ความรู้สึกร้อนเผ็ดและระวังสีนี้ก็คือสีแดงสีแดงนะครับภาษาอังกฤษคือ red R E D red สีแดงครับ คำที่สองนะครับ เราเนี่ยรู้ว่ามีแม่สีอยู่ 3 สีคือแดง เหลือง และน้ำเงิน เรามาดูการผสมสีกันดีกว่า สีแดงกับสีเหลือง ผสมออกมาเป็นสีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษนะครับก็คือ orange O R A N G E orange คือสีส้มครับ คำต่อไปนะครับ เราจะเอาสีแดงมาผสมกับสีน้ำเงิน มันจะออกมาเป็นอะไรรู้ไหมครับ สีแดงกับน้ำเงินเนี่ยผสมกันจะออกมาเป็นสีม่วง สีม่วงภาษาอังกฤษนะครับก็คือ purple P U R P L E purple คือสีม่วงครับ คำที่สี่นะครับ เราเนี่ยผสมสีกันแล้ว แต่เรามาดูเรื่องสีตรงข้ามของวงล้อสีกันดีกว่า สีตรงข้ามของสีแดงในวงล้อสีก็คือ สีเขียวนั่นเองครับ สีเขียวนะครับภาษาอังกฤษคือ green G R E E N green คือสีเขียวครับ และคำสุดท้ายคำที่ 5 นะครับ เราเนี่ยจะเอาสีแม่สีทั้งหมดมาผสมกัน สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงิน ผสมกันจะออกมาเป็นสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลภาษาอังกฤษก็คือ brown B R O W N brown คือสีน้ำตาลครับ และนี่นะครับก็คือ 5 คำที่พี่แทนได้เตรียมมาเล่นกับน้องๆในวันนี้จากเรื่องสีสนุกครับ เรามาทบทวนคำศัพท์ทั้ง 5 คำกันดีกว่า red R E D red
สีแดง
Orange O R A N G E orange
สีส้ม
Purple P U R P L E purple
สีม่วง
Green G R E E N green
สีเขียว
Brown B R O W N brown
สีน้ำตาล
น้าเมฆหวังว่าวันนี้นิทานเรื่องสีสนุกเด็กๆจะสนุกกันนะครับ วันนี้น้าเมฆ
และพี่แทน
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย